สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะจะมาสรุปหลังหวยรัฐบาลไทยออกในงวดวันที่ 16 เมษายนนี้นะคะ เป็นจังใดแน่นะคะเนาะผู้ใดได้โชคได้หมานแน่ค่ะงวดที่ผ่านมา ผู้ใดได้โชคได้หมานทั้งช่องก็ยินดีและก็ดีใจนำหลายๆเด้อค่ะเด้อ หลังจากเลขออกนะคะทั้งช่องเฮากะ คงจะได้เฮยกช่องอยู่นะคะ คลิปช่องแพรพารวยเฮาจะ เป็นคลิปที่บ่หลายนะคะ น้อยๆคลิปแต่ก็เข้าดีเนาะค่ะท่านผู้ชม จะมาให้เบิ่งนะคะ เลขของหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เมษายนเลขที่ออกนะคะ คือ 984906 นะคะเลขรางวัลที่1นะคะ แล้วก็เลข2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างที่ออกคือเลข71นะคะท่านผู้ชม71นะคะแล้วก็ เลข3ตัวท้ายนะคะ797แล้วก็551นะคะ เลขออมสินกับ85 815กับ68นะคะวันนี้เพิ่นออกพร้อมกันนะคะหวยออมสินกับหวย รัฐบาลไทยนะคะ ช่องเฮานะคะจะมาให้เบิ่งคลิปแรกนะคะที่เลข มาก ใกล้เคียงแล้วก็ ไปออกออมสินนำนะคะคือ ตัวเลขของเซียนประโคนชัยนะคะในงวดนี้เลขของเซียนเกือบ3ตัวแตกนะคะเพิ่นไปออกออมสินนะคะสำหรับเลข1551ของเซียนนะคะ ก็ไปออกออมสินนะคะแล้วก็ มาหวยรัฐบาลไทยนะคะเลขของเซียนกลับไปออก3ตัวท้ายนะคะสำหรับเลข51ของเพิ่นนะคะเพิ่นจัดให้51นะคะ ก็มา3ตัวท้ายแล้วก็ เลข50ที่เซียนเน้นให้นะคะเลขก็ไปออก60นะคะเฉียดฉิวไปแต้มเดียวนะคะสำหรับ หวยรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชม50 05ก็ไปออก06นะคะ แล้วก็ คลิปต่อไปนะคะที่เลข มาจังๆเลยนะคะ คือสูตรของแม่ใสนะคะท่านผู้ชม แม่เฮาเน้นให้นะคะคือเลขเด่น1กับ0นะคะ เลข1กับเลข0แม่เฮากับมาเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะงวดนี้ แม่นคักอีหลีนะคะ แม่เฮาบอกว่า ถ้ามานะคะ ของเพิ่นถ้าบน จะเน้นไปที่หลัก10นะคะ0ก็มาหลัก10อีหลีนะคะเลขที่ออกคือ06นะคะ แม่เฮาจัดหลักหน่วยให้นะคะ มี5มี6นะคะมี7มี8นะคะเลขที่ออกคือ06นะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็จัดให้แม่นๆเลยนะคะงวดนี้เนาะ06นะคะ เลข1ก็ไปออกล่างนะคะคือ71นะคะ ก็มาเทิงบนมาเทิงล่างเลยนะคะสำหรับเลขแม่ใสเฮางวดนี้นะคะ แม่นอีหลีนะคะสูตรคุณแม่เฮานะคะ ของเพิ่นเลขหลักเลขติดเลขแล่นเพิ่นนี่บ่พลาดจักงวดนะคะท่านผู้ชม ถ้ามาจะมาตังจังคือหลักสิบนะคะ กะแม่นสมคำเพิ่นซาเพิ่นลืออีหลีนะคะ สำหรับเลขแม่ใสเฮาในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดหน้าผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับแม่เฮานะคะ ก็กดติดตามไว้ได้เลยเด้อค่ะ แม่เฮาเพิ่นจะจัดให้เน้นๆนะคะ เพิ่นจะบ่ให้หลายชุดหลายหางค่ะ และเลขติดเลขแล่นเพิ่นนี่นะคะ ก็แม่นสุดๆนะคะ สำหรับช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะ เข้าทุกงวดเนาะค่ะ งวดหน้าก็มาติดตามกันใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับเลขชุดต่อไปที่ออกใกล้เคียงนะคะ คือเลขแม่เดือนนะคะ ที่แม่เดือนเพิ่นฝันว่าไปกำไข่นะคะ แตกคามือเลยนะคะ ไข่เพิ่น เพิ่นตีให้ 50 นะคะ เลขก็มา 6006 นะคะ เฉียดฉิวไปแต้มเดียวอีหลีนะคะ สำหรับเลขแม่
เดือนเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ คือเซียนประจำช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะ เซียนสมุทรสาคร เลขของเซียนเฮาแตกตรงๆมาจังๆอีหลีนะคะ สูตรคำนวณเซียนเฮามาแล้วเด้อค่ะเด้อ เข้าจังๆอีหลีนะคะ เพิ่นจัดให้เน้นๆเลยนะคะ น้อยๆเน้นๆเนาะ เพิ่นจัดให้นะคะ เลขวิ่ง 7 กับ 1 ก็มาถึงสองตัวเลยนะคะ เลขที่ออกล่างคือ 71 ตรงๆนะคะ เซียนจัดให้นะคะ เลขสองตัวก็ 61 67 แล้วก็ 17 นะคะ เลข 17 71 ก็มาจังๆนะคะ แล้วก็เลข 0660 นะคะ ก็เฉียดไปแต้มหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เลขเซียนสมุทรเฮาเข้าตรงๆนะคะ เพิ่นจะบ่ให้หลายชุดหลายหางนะคะท่านผู้ชม ได้เฮกันยกช่องอีกแล้วนะคะ สำหรับผู้ใดที่เป็นแฟนของเซียนสมุทรเฮาก็คงจะบ่พลาดเนาะค่ะ คลิปนี้เซียนก็บอกว่ามั่นใจคือเก่านะคะ แล้วก็สำหรับเลขต่อไปนะคะ ที่เข้าจังๆมาเน้นๆเลยนะคะ คือเลขพ่อปูนเฮาเนาะค่ะ พ่อปูนเมืองชุมแพค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้กับช่องแพรพารวยเฮามาเนาะค่ะ ออกคลิปงวดแรกกับปังเลยนะคะท่านผู้ชม เลขพ่อเฮาแตกรัวๆมางวดนี้เป็นงวดที่ 7 แล้วนะคะ เพิ่นเน้นโตเดียวเลยนะคะ เน้นบนคือเลข 6 นะคะ 6 ตัวเดียว เพิ่นว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ก็มาตรงๆนะคะ แล้วก็เพิ่นจัดให้ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย น้อยๆอีหลีนะคะ เพิ่นจัดให้ 6006 นะคะ ก็มาตรงๆนะคะ เทิงเลขจับคู่ เทิงเลขโตเน้นโตเด่นโตเดียวเพิ่นนะคะ แตกคักแตกแน่นะคะ สำหรับเลขพ่อปูนเฮานะคะ เพิ่นกะแม่นสมคำเพิ่นซาเพิ่นลืออีหลีค่ะ พ่อปูนเฮาเพิ่นเป็นคนที่จิตใจดีนำเนาะค่ะ มีตัวเลขแนวทางดีๆ ก็อยากแบ่งปันให้ FC แฟนช่องได้พิจารณาเนาะค่ะ สำหรับงวดที่สิมานะคะ ทางช่องเฮากะจะติดตามพ่อเฮามาให้เป็นแนวทางแก่ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่าค่ะ กะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ ถ้าอยากได้ตัวเลขดีๆ แนวทางเด็ดๆ นะคะ แล้วก็เลขต่อไปนะคะ ที่มาใกล้เคียงแล้วกะเป็นตัวเลขที่แม่นสุดๆ อีกท่านหนึ่งนะคะ คือเลข FC เมืองชัยนาทเฮานะคะ เพิ่นให้มาเลข 0 กับเลข 1 นะคะ ก็มาถึงสองตัวเลยนะคะ เพิ่นเน้นให้ 61 เลขเพิ่นจัดให้นะคะ มี 81 61 แล้วก็ 86 นะคะ 86 68 ตัวนี้ก็ไปออกออมสินนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขที่เพิ่นจัดคู่ให้เนาะค่ะ ก็เฉียดฉิวไปแต้มเดียวเนาะค่ะ สำหรับเลข 61 เนาะค่ะ เลขก็มาออก 71 นะคะ ผู้ใดที่เป็นแฟนช่องของเฮานะคะ ของช่องแพรพารวยเฮานะคะ ก็คงจะได้ฮู้แล้วนะคะ ว่าเลขของ FC เมืองชัยนาทเฮาก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่แม่นสุดๆ คือกันนะคะ ผู้ใดมีตัวเลขในดวงใจ น้าเฮาเพิ่นก็บ่ได้หวงตัวเลขนะคะ สามารถเอาตัวเลขกับน้าไปใส่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม หรือว่าผู้ใดมีแนวทางดีๆ เด็ดๆ อยากเสนอให้ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเป็นสะพานบุญนำกันนะคะ ก็ติดต่อทางช่องแพรพารวยเฮาเข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับงวดนี้นะคะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ก็ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆ นะคะท่านผู้ชม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ